สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอันกาจบัณฑิต จากโพสต์ล่าสุดใน TikTok ย้งข้าวเรคคอร์ด เป็นภาพบรรยากาศความน่ารักสนุกสนานของสามหนุ่มไรอันซันฟอร์ม ในโพสต์ได้ระบุไว้ว่ากลับจากดูธี่หยด อาการก็เป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม บรรยากาศจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
แย้ม เดี๋ยวแย้มไม่ต้องทำความสะอาดบ้านแล้วนะ เดี๋ยวพี่ทำให้หมดเลย
พี่อาจจะเป็นแฟนฉัน ตลอดไปเลยใช่ไหม
ได้สิเดี๋ยวพี่อยากทำตลอดไปก็ได้นะ แย้ม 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 แย้ม
พี่อาจทำไมเสียงแหบ
พี่พูดถึงเรื่องเลย แย้ม แย้ม โอ้โห เคยได้ช่วยด้วย
โอ้ยเสียง ไม่เคยได้ยินไม่เคยช่วยคนเลยบ้างเสียงอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะแย้ม
และพี่โผล่มาข้างพี่โผล่มาจากป่า เดี๋ยวได้อะไร จะอยู่กันครบ3 ปีไหมเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย